ก็สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ก็คำเตือนจากช่องนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันศุกร์นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะที่มีหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนานะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่ได้ใบนี้ไปดูตามหลักได้เลยนะคะงวดนี้นะก็จะใช้หลักในนี้เหมือนเดิมนะคะพ่อพ่อแม่ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดนะคะ เราก็ใช้หลักหน้าหลังของเราเหมือนเดิมนะคะเนาะ ถ้าคิดเยอะไปมันก็จะเยอะความนะคะพ่อแม่ถ้าเรามากเกินไปมันก็จะมากไปเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคือหลักเลขนะคะที่ที่นาคอ่าส่งให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ หรือพ่อพ่อแม่ที่มาใหม่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็พ่อพ่อแม่ที่เข้าโปรมาของเดือนหน้านะคะ แต่ก็คือหน้าก็ก็ส่งเดือนนี้ให้ให้ได้ดู ก่อนนะคะ อืม แล้วแล้วนะคะ อ่า ยังมีแล้วอีก <laughs> เมื่อวาน อ่า เมื่อวาน เมื่อวานนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูสถิติการออกของเขาเมื่อวานนาค อ่า นาค นาคเอา อ่า เริ่มแรกนะคะ ก็คือลาวพัฒนา อ่า ไม่ใช่ ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ถึง ถึงลาว ลาวกาชาดก็คือรอบดึก อ่ะ เดี๋ยวมาดูผลงาน เดี๋ยวนะคะ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์มาบนมาล่างเลยนะคะ อ่า ในชุดนี้นะ ลาวสตาร์มาบนมาล่างนะคะ กิจ กิจก็มาบนมาล่างนะคะ กาชาดเหรอ กาชาดมายอดนะคะ พ่อพ่อแม่ กาชาดมายอดนะ แล้วก็ อ่า นอยสามัคคีมาไหม นอยสามัคคีนี้ ไม่มานะคะ แต่ขึ้นลงยอดได้นะ แล้วก็พิเศษ พิเศษนะคะ พิเศษมาบนมาล่างนะคะ ปกติ ปกติมาล่างนะคะ ล่างของเขานี่คือไม่ได้อยู่ในล็อกแต่อยู่ในชุดนะคะ พ่อพ่อแม่ อันไหนที่นาคไม่ได้ขีดให้พ่อพ่อแม่ก็คือรูดเอามันก็คือเป็น เป็น เป็น ทางรอดอ่า ถ้าเราจะเอาตัวเลขรวมแบบนี้นะคะเนาะ แล้วก็นอยวีนะคะ นอยวี นอยวีมาบนมาล่างนะ นอยวีมาบนมาล่างอ่ะ แล้วก็ มาถึงสามัคคีใช่ไหม สามัคคีมาไหม นอยพัฒนามาไหม อ่า นอยพัฒนา นอยพัฒนาขึ้นลงยอดได้นะคะ นอยพัฒนาขึ้นลงยอดได้นะคะ แล้วก็มา อะไรเนี่ยลาว วี พี ลาว วี พี ไม่มานะคะขึ้นลงยอดได้ แล้วก็ ลาวสามัคคีวี ลาวสามัคคีวีไม่มานะคะเพื่อนๆพี่แล้วก็สตาร์วีสตาร์วีมาบนมาล่างนะ อันนี้เราพูดถึงเรื่องหลักตรงนี้นะแต่ในล็อกของเขามาทั้งหมดนะคะในล็อกหน้าหลังมาทั้งหมดนะอันนี้เราพูดถึงเรื่องล็อกนี้นะคะ แล้วก็นอยนอยเอ็กนะคะก็คือมาเบิ้ลนะคะ แล้วก็สิ้นสุดที่ลาวกาชาดอ่าสิ้นสุดที่ลาวกาชาดก็คือมานะคะอ่าแล้วทีนี้ก็คือมาดูรัฐนะคะ อันนี้ของรัฐนะคะนาคคือเอาขึ้นเอาขึ้นแบบรวมนะอ่าเดี๋ยวนาค อ่าอังกฤษ วี อังกฤษ วี มาล่างนะคะ แล้วก็รัสเซีย วี รัสเซีย วี มาบนนะคะรัสเซีย วี มาบนนะ รัสเซีย วี มาบน แล้วก็ อ่าเยอรมันนี้คือไม่มาในล็อกนะคะ แล้วก็ อังกฤษปกอังกฤษปกก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็ รัสเซียปกอ่ารัสเซียปกมาทั้งบนทั้งล่างนะคะอันนี้ล่างนะคะแล้วก็มายอดนะคะ ยอดของเขาออกอันนี้นะคะ แล้วก็เยอรมันเยอรมันปกอ่าเยอรมันปกคืออันนี้นะคะอืม เมื่อวานนะคะถ้าเป็นของรัฐเนี่ยคือตัวรวมน่ะคือของเขาจะเดินดีมากๆนะคะพ่อพ่อแม่อ่า แล้วทีนี้เรามาดูผลงานดาว เรามาดูผลงานดาว อืม อ่า พ่อพ่อแม่เห็นไหม อันนี้ดาวนะคะ ดาวเมื่อคืนนะคะอ่าเริ่มสตาร์ทนะคะก็คือดาวโจนวี วีนะคะก็คือมายอดอันนี้นะคะอันนี้คือยอดของเขานะแล้วก็มาในล็อกนะคะก็คือมาบนล่างนะคะสตาร์มาไหมสตาร์ไม่มานะคะปกมาไหมปกไม่มานะคะพ่อพ่อแม่แล้วก็ อ่าเอ็กซ์ต้าเอ็กต้ามานะคะ แล้วก็อะไรอะมิกไนท์มิกไนท์ไม่มานะคะพ่อพ่อแม่แต่มันจะมาใน ในตารางล็อกเริ่มแรกนะคะพ่อพ่อแม่สังเกตดูนะ ตารางล็อกเริ่มแรกเลยไปได้ทุกสถานีนะคะอืม ตารางล็อกเริ่มแรกไปทุกสถานีอ่ะอันนี้นะคะอันนี้นะคะพ่อพ่อแม่นะคะผู้ที่สนใจตัวเลขอ่าตัวเลข น่าจะเขียนรอบวันไม่ลืมเขียนคำว่ารอบวันนะคะ อันนี้ตัวเลขวันเลย <laughs> ตัวเลขรอบวัน <laughs> คือสมองมันสั่งการแบบนั้นนะคะพ่อพ่อแม่ ผู้ที่สนใจตัวเลขรอบวันนะคะโปรเดือนนะคะพ่อพ่อแม่โปรเดือนกรกฎานะคะก็คือเหมือนเดิมนะคะ โปรเดือนกรกฎานะคะพ่อพ่อแม่ก็คือเหมือนเดิมนะ แล้วก็ในในโปรเดือนน่ะเออคือนาคนาคมีอะไรให้มั่งนะคะก็จะมีนอยรวมดาวรวมลาวรวมรัฐบาลนะคะออมสินธกสนะคะจะอยู่ในโปรเดือนทั้งหมดนะคะแล้วพ่อพ่อแม่ที่ไม่ได้อยู่ในโปรเดือนนะคะที่เอาเป็นวันเอาเป็นวันก็คือหมายถึงว่าอ่าพ่อพ่อแม่เอาขวาหรือซ้ายซ้ายนี่คือจะเป็นหุ้นนะคะขวาก็จะมี ก็จะมีนอยลาวดาวอย่างเงี้ย คือพ่อพ่อแม่ที่เอาเป็นวันนะคะเอาเป็นวันนะน่าจะส่งแค่ใบนี้ให้นะแล้วน่าจะไม่ได้เข้าชุดให้นะคะจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาเลยนะคะถ้าพ่อพ่อแม่เอาขวามือหน้าก็ส่งแบบนี้ให้ขวามือนะคะแต่จะไม่ได้เข้าชุดให้แบบนี้นะคะไม่ได้มียอดให้แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้มียอดแบบนี้ไม่ได้เข้าชุดให้แบบนี้นะคะน่าจะเข้าชุดให้เฉพาะพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ในโปรเดือนเท่านั้นนะคะพ่อพ่อแม่ที่ไม่ได้อยู่ในโปรเดือนนะคะที่เอาเป็นแผ่นเอาเป็นวันน่ะคือน่าจะให้แผ่นนี้ไปแล้วพ่อพ่อแม่ไปดูเอาเองได้เลยนะคะมีหน้ามีหลังอย่างนี้นะคะพ่อพ่อแม่สามารถดูเองได้เลยนะคะน่าจะทำเข้าชุดให้เฉพาะพ่อพ่อแม่นะคะที่อยู่ในโปรเดือนนะคะ แต่พ่อพ่อแม่สายจวดน่ะคือเขาไม่เอาชุดอยู่แล้วอันนั้นคือเขาเอาเป็นเป็นใบแบบนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็ ไปไปจวดของเขาเองนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเมื่อวานนะคะว่าพ่อแม่ดูผลงานนะ อืม อันนี้นะคะอ่าเห็นไหมอ้าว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  อันนี้นะคะอันนี้คือจะอยู่ช่วงรอบดึกนะคะ อันนี้ก็คือตั้งแต่ อ่านอยเอ่ยลาวสตาร์จนถึงดาวนะคะเนี่ยมันจะเดินอยู่ที่ที่หลังนะคะพ่อพ่อแม่นาถึงบอกว่าตัวเลขเข้าชุดอะจริงๆแล้วน่ะคือถามว่ามันจำเป็นไหม มันก็ไม่ได้จำเป็นนะคะพ่อพ่อแม่สิ่งที่จำเป็นที่สุดในการที่เราจะเอาคะแนนแต่ละวันคือแผ่นนี้นะคะแต่พ่อพ่อแม่บางคนบางท่านนะคะก็คือ ก็คือยังยังเอา อย่างนี้อยู่อ่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าทำทำส่งให้นะคะพ่อพ่อแม่แต่พ่อพ่อแม่สายจวดเขาไม่เอานะคะเนาะอันนั้นคือหน้าก็ไม่ได้ส่งให้นะคะแต่ก็อยู่ในโปรเดือนเหมือนกันอ่าเดี๋ยวเราก็มาดู อันนี้ตั้งแต่ราวเที่ยง ราวเที่ยงจนถึงนอยปกติอ่ะ นี่พ่อพ่อแม่เห็นไหม อันนี้ตั้งแต่ราวเที่ยงจนถึงนอยปกติอันนี้คือจะอยู่ในใน ในหลังนะอันนี้คือหลังเห็นไหม อันนี้คือหลังนะคะการเดินของเขานะคะพ่อพ่อแม่เวลาเขาเดินนะเขาจะเดินนะเป็นขบวนเลย เพราะฉะนั้นนะคือถ้าเป็นหลักของนาคนะคะมันจะต้องถูกมากกว่าผิดอืม เพราะฉะนั้นนะคะเริ่มตั้งแต่ กลางเดือนกลางเดือนกรกฎานะคะพ่อพ่อแม่ที่เอารัฐบาลไทยน่าจะไม่ทำแยกให้แล้วนะคะพ่อพ่อแม่ที่เอารัฐบาลไทยหรือเป็นออมสินหรือ อ่าเป็นธกส นะคะก็คือน่าจะไม่ได้ทำแยกให้แล้วนะคะน่าจะเข้าในโปรเดือนทั้งหมดเลยแล้วพ่อพ่อแม่ที่เอาเป็นใบแบบเนี้ยก็คือปกตินะคะก็คือหน้าก็ส่งให้เป็นปกตินะคะ แต่จะไม่ได้เข้าชุดให้นะก็คือเป็นใบแบบนี้ให้ไปเลยพ่อพ่อแม่ไปรูดเอาไปทำเอานะคะเนาะหน้าก็มีแค่ใบนี้ให้นะคะส่วนเข้าล็อกนะคะหน้าก็จะเข้าล็อกให้พ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนนะคะอันนี้คือแจ้งข่าวให้พ่อพ่อแม่ได้รับทราบนะคะแต่พ่อพ่อแม่สายจวดนั้นคือเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วนะคะเนาะคือเขาเอาแต่แผ่นนี้นะคะ อันนั้นคือเขาสายรูดโดยตรงค่ะอืมอันนั้นคือเขาสายรูดโดยตรงแล้วเมื่อวานเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบอืม แล้วพ่อพ่อแม่มาดูฝั่งทางหุ้นนะ อ่ะเดี๋ยว เนี่ย พ่อพ่อแม่มาดูฝั่งทางหุ้นเห็นไหมอันนี้นะคะตั้งแต่อ้างปกอ้างปกจนถึง อ้างวีเนี่ยพ่อพ่อแม่ดูการเดินของเขา เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม คือตัวเลขนะคะพ่อพ่อแม่นาคถึงบอกว่าในใบเนี้ยคือมันสุดยอดแล้วนะคะพ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนน่ะก็พยายาม พยายามดูที่หลักในนี้นะคะเพราะว่าในหลักในเนี้ยคือมันจะสามารถบ่งบอกได้ว่าอันนี้คือนอยทีวีนะอันนี้คือลาวสตาร์นะอันนี้คือพิเศษนะอันนี้คือนอยวีนะ อันนี้คือลาวสามัคคีนะอันนี้คือลาวพัฒนานะคือในตารางล็อกของเขาเนี่ยคือมันจะเน้นเน้นให้ไปเลยนะคะพ่อพ่อแม่หมายถึงว่าเน้นนี่หมายถึงว่า ตัวเลขที่มันจะมาน่ะอืม มันก็จะอยู่ในหน้าหลัง อืมมันเป็นแบบนี้นะคะพ่อพ่อแม่ แต่อ่ามีแต่อีกนะถ้าเราอยากรู้ว่าตัวเลขมันจะอยู่หน้าหรืออยู่หลังจะต้องทำยังไงเราก็ถอยหลังไปค่ะแล้วก็เดินหน้าแล้วก็มาหยุดอยู่ในงวดปัจจุบัน แล้วก็ดูว่าตัวเลขของเขา ที่ออกมาก่อนหน้านี้มันอยู่หน้าหรืออยู่หลังแค่นั้นเองนะคะพ่อพ่อแม่การที่เราจะเอาคะแนนแต่ละวันแต่พ่อพ่อแม่ไม่ต้องมายึดกับตรงนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องมายึดกับไอ้ที่หน้าเข้าชุดให้ก็ได้นะคะอันนี้หน้าก็ทำตาม ตามคำที่นาคเคยพูดไว้กับพ่อพ่อแม่แค่นั้นเองนะคะเนาะแต่ก็อ่าเริ่มตั้งแต่เดือนหน้านะคะอ่าของรัฐบาลนะคะ ออมสินธกสนะคะอืมน่าจะเข้าชุดให้เฉพาะพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ในโปรเดือนนะคะน่าจะเอาเข้าโปรเดือนทั้งหมดเลยนะคะส่วนพ่อพ่อแม่ที่ไม่ได้อยู่ในโปรเดือนถ้าเอาเป็นแผ่นน่ะหรือเอาเป็นใบอ่ะ นาคก็มีแค่หลักให้นะคะพ่อพ่อแม่ไปดูเอาเองนะคะเนาะอืมไป ไปจัดแจงเอาเองนะคะนาคก็จะเข้าหลักให้เข้าชุดให้เฉพาะพ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนนะคะ ตัวเลขนะคะพ่อพ่อแม่คือจริงๆแล้วน่ะคือมันมันไม่ต้องไปคิดเยอะหรอก แล้วอะไรที่นาคทำเนี่ยคือนาครู้หน้าที่ของนาคนะคะว่าอันไหนคือมันจะต้อง อ่าส่งไปให้พ่อพ่อแม่ตอนไหนคือเวลาไหนนะคะอืม แล้วก็ดับของรัฐบาลนะคะเป็นเลขดับดับคู่บนดับคู่ล่างอันนี้นาคก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะพ่อพ่อแม่คือมันทำเสร็จแล้วแหละแต่ทีนี้ว่ามันแยกไม่ได้พ่อพ่อแม่ คำว่าแยกไม่ได้หมายถึงว่า มันก็ยังแยกไม่ได้ว่าอันไหนมันเป็นบนอันไหนมันเป็นล่างอันไหนมันดับคู่บนไหนมันดับคู่ล่างนี่แหละมันคือมันคือช้อยที่ยากสำหรับนาคนะคะ แล้วอีกอย่างนึงอ่ะ คือถ้านาคเสร็จแล้วอ่ะเออเดี๋ยวนาคนาคส่งให้เองนะคะพ่อพ่อแม่ไม่ต้องถามนาคก็ได้นะคะนาครู้หน้าที่บางทีบางทีงวดนี้ก็อาจจะไม่มีนะคะพ่อพ่อแม่ถ้างวดไหนช้าน่ะมันก็อาจจะไม่มีหรอก เนาะ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำได้ทุกงวดนะคะพ่อพ่อแม่เลขดับคู่อ่ะ มันยากยิ่งกว่าเลขเด่นอีกนะนาคบอกไว้ให้เลย อืม มันยากยิ่งกว่าเลขเด่นนะ ดับคู่บนดับคู่ล่างแล้วพ่อพ่อแม่จะไปรู้ได้ไงว่าเลขคู่ไหนมันดับคู่บนแล้วจะไปรู้ได้ไงว่าเลขคู่ไหนมันดับคู่ล่างก็นั่นน่ะสิคะเออ ถ้าทำดับเนี่ยมันยากยิ่งกว่าเลขเด่นนะอันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะ <laughs> แต่ดับของนาคนี้บอกไว้เลยนะ ดับดักเด่นเจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะอืมดับ ดับคือเด่นของคือเราเราไปดักอะดักดับอะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมดักดับเด่นเด่นเจ้าพ่อเจ้าแม่น่ะเออเขาจะเด่นมาตัวอะไรก็ช่างของเขานั้นคือเราไม่ได้เกี่ยวเราดักดับอย่างเดียวอันนี้แต่ทีนี้ว่าเราทำไม่แล้วนะคะแต่เราแยกบนแยกล่างยังไม่ได้นะคะพ่อพ่อแม่มันเป็นแบบเนี้ยอืม ดับอะนาคดับรวมมาไว้แล้วแหละอืมแต่ถามว่าถ้านาคจะส่งให้พ่อพ่อแม่เลยเนี่ยอะแล้วพ่อพ่อแม่จะไปรู้ได้ไงว่าเลขตัวไหนที่มันดับบนและเลขตัวไหนที่มันมันดับคู่บนดับคู่ล่างมันไม่รู้เพราะฉะนั้นคือเวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ยมันจะใช้ยากนะคะพ่อพ่อแม่เพราะฉะนั้นคืออันไหนที่นาคทำ หรือถ้ายังไม่เสร็จอ่ะคือนาคก็ยังไม่ได้ส่งแต่ถ้าเสร็จนาคก็จะส่งให้พ่อแม่เองว่าพ่อแม่ใจเย็นนะคะคือนาครู้หน้าที่ของนาคอืม แต่มันก็อย่างว่าเนาะ คนดูก็อยากดู ไอ้ทนทำก็คิดหัวหมุน <laughs> ถ้าพูดถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะนาก็บางทีก็นั่งคิดนะคะว่าพ่อแม่เออ ทำไมมันทำยากจริงๆวะเลขดับเนี่ย ดับคู่บนดับคู่ล่างแต่มันก็ดับอยู่จริงๆนะพ่อพ่อแม่แต่มันคิดยากไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมอ่านเดี๋ยวเดี๋ยวนาคให้ดูไหนไปไหนแล้วล่ะ มันมันมันคิดยากนะพ่อพ่อแม่อ่านดูเดี๋ยวนาคจะให้ดูเลขดับงวดที่แล้วอ่ะพ่อพ่อแม่ดูดับของงวดที่แล้วเด็ก เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็มีแต่เด่นของเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งนั้นเลยอ่ะแต่นาคดัก แต่นาคอ่ะดักดับ ดักดับเด่นเจ้าพ่อเจ้าแม่ไง เราดักเลยเออ แล้วจะมาเด่นฟันโชเชะอ่ะแล้วงวดที่แล้วดูเจ้าพ่อเจ้าแม่เด่นมาตัวไหนเออนาคไม่อยากชี้หรอก <laughs> ถ้ามันจะออกได้ยังไงในเมื่อว่ามันดับแล้วอ่ะ คือตัวเลขแบบนี้นะคะว่าพ่อแม่ตัวเลขแบบเนี้ย คือคือไอ้ดับอ่ะมันไม่ได้ยากหรอกคือมันทำรวมหรือมันทำออกมาหมดแล้ว แต่มันยากตรงที่ว่าเราจะต้องมาแยกอ่ะอันนี้คือบนก็คือบนอันนี้คือล่างก็คือล่างเนี่ยมันจะต้องมาแยกแบบนี้คือมันยากนะคะ แต่งวดนี้นาคก็ไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าจะมีให้หรือไม่มีให้นะคะนาคก็เคยบอกพ่อพ่อแม่แม่ไปหลายหลายครั้งแล้วว่า บางงวดก็มีให้บางงวดก็ไม่มีให้นะคะเลขดับเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องรอนะคะ พ่อพ่อแม่ดูตารางล็อกชุดชายธงไปเลยแล้วก็หน้าหลังไปเลยค่ะอืม คือตัวเลขอะถามว่ามันจะไปไหนมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละเออแต่ทีเนี้ยพ่อพ่อแม่ไม่รู้ไงว่าเลขอะคือมันมันมายังไง มันมันไปยังไงนะคะแต่พ่อพ่อแม่ก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆศึกษานะคะ ตัวเลขอะจริงๆแล้วมันก็ ก็เหมือนอย่างว่าแหละมันไม่มีใครรู้ไงว่าเลขมันจะออกอะไรแม้แต่ตัวนาคนาคก็ยังไม่รู้เลยแล้วแล้วจะมาถามหาความแม่นมันแม่นมาจากไหนล่ะพ่อพ่อแม่ มันแม่นไม่ได้นะคะ เราจะไปบอกว่าโอ้โชเชเธอ มาเลขนี้แน่นอนดูขนาดนาคทำตัวเลขเนี่ยถามที่เนี่ยอะเนี่ยตัวเลขที่นาคเอาขึ้นยอดเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม มันก็มาแบบเนี้ยแล้วมันจะเอาความแม่นมาจากไหนล่ะพ่อพ่อแม่ เฮ้ย นาคเลยอยากจะหัวเราะจริงๆเลย คืออะไรก็ช่างนะคะพ่อพ่อแม่เราก็ต้องทำตามหลักนิกศาสตร์ แต่ถ้าพ่อพ่อแม่ที่ดูตัวเลขของนาคแล้วไม่คิดเยอะพ่อพ่อแม่สามารถเอายอด เอายอดของเขาน่ะไปได้ทุกสถานีนะคะและเราจะรู้ได้ไงว่าสถานีตรงไหนที่ที่เลขตัวเนี้ยมันจะออกอ่ะพ่อพ่อแม่เอาเลขยอดของสถานีนะคะ เอาเลขยอดที่นาคขึ้นยอดให้นะคะ แล้วก็มาดูในตารางล็อกล็อกนี่หมายถึงว่าหน้าหลังอืมมันมีมันมีตัวเลขนี้ไหมอืม ถ้ามีพ่อพ่อแม่ก็หยอดไปนิดนึงเออแล้วก็ตัวเลขยอดของนาคนะคะบางทีน่ะของเขามันจะขยับขึ้นขยับลงนะคะ ถ้าคนไม่ได้คิดอะไรเยอะน่ะพ่อพ่อแม่เอาไปเลยเห็นไหม เมื่อวานนาคบอกว่าลาไอ้ไอ้นอยเห็นไหม ติดเบิ้ลเดี๋ยวนะเดี๋ยวนาคดูก่อนเมื่อวาน เห็นไหม พ่อพ่อแม่รู้ไหมมันไปเบิ้ลตรงไหนนาคคิดว่ายังไงคู่นี้มันจะต้องมาเห็นไหม เมื่อคืนเมื่อคืนนี่นะมันไปเบิ้ลมันไปมันไม่มาเบิ้ลนอยนี้แต่มันไปเบิ้ลนอยนอยเอ็กนอยเอ็กนี่หมายถึงว่านอยนอยรอบดึกแล้วเห็นไหมมันเบิ้ลเห็นไหม และทีเนี้ยหน้าก็เลยบอกว่าอืมไม่เบิ้ลใช่ไหมยังไงมันก็ต้องเบิ้ลคู่เนี้ยอ่ะหน้าก็เลยเอาไป สามรัดค่ะพ่อพ่อแม่เห็นไหมโปเชอืมนี่ มันนี่เบิ้ลนอยนี้ใช่ไหมอ่ะมันต้องไปมันขยับเห็นไหมคือบางทีบางครั้งน่ะเลขอ่ะมันหลอกเรานะพ่อพ่อแม่ <laughs> แต่เราจะตามมันทันได้ยังไงอ่ะเออนั่นน่ะสิอืมมันเป็นแบบนี้นะคะเรื่องตัวเลขเนี่ยเพราะฉะนั้นนะถามว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยคือเราต้องมองทางให้มันได้นะคะว่าพ่อแม่มองมองทางให้มันออกอืม ถ้าเราจะเอาตัวเลขอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วพ่อพ่อแม่ก็ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะนะคะก็คือเช้ามาเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหม นาคส่งให้พ่อพ่อแม่แต่เช้าละเห็นไหมเออเนี่ยเห็นไหม ทางนี้ก็เป็นหุ้นทางนี้ก็คือเป็นลาว เป็นนอยเป็นดาวเห็นไหมเออ พ่อพ่อแอบแล้วก็มีวันนี้มีลาวพัฒนาอ่ะเห็นไหมพ่อพ่อแม่ก็รู้แล้วว่าเลขอ่ะคือมันจะต้องอยู่ตรงไหน ของวันนี้สิ่งที่พ่อพ่อแม่ชอบเออ บางทีบางครั้งอ่ะนาคก็ หยิบยกขึ้นให้พ่อพ่อแม่ไม่ถูกนะบางทีมันต้องเอาความตัดสินใจของพ่อพ่อแม่เข้าไปด้วย อ่าพ่อพ่อแม่อาจจะชอบต่างหน้าใช่ไหมอ่านาคอาจจะชอบหลังพ่อพ่อแม่อาจจะชอบหน้าอย่างเงี้ยอ่ะก็แล้วแต่นะคะพ่อพ่อแม่คือคือเราต้องเอาความชอบของเราด้วยนะคะเนาะคือนาคอะ คือนาคส่งใบนี้ให้พ่อพ่อแม่น่ะเออพ่อพ่อแม่ก็พิจารณาดูแต่ถามว่าคือนาคพาไปได้ไหมคือนาคพาไปได้นะคะพ่อพ่อแม่แต่คือเราอ่ะไม่ได้เก่งเรื่องตัวเลขหรอกเออ แต่เราก็ ก็มองมองตัวเลขหมายถึงว่าแบบ คืออะไรอ่ะเขาจะเรียก เป็นภาษาตัวเลขยังไงดิ <laughs> นาคเขาเรียกได้ถูก <laughs> จริงๆอ่ะคือตัวเลขอ่ะมัน มันก็เยอะแยะมากมายเนี่ยแต่นาคก็พยายามพยายามไงพ่อพ่อแม่พยายามให้พ่อพ่อแม่เนี่ยดูได้ง่ายที่สุด ดูได้ง่ายที่สุดนี่หมายถึงว่าดูให้เข้าใจได้มากที่สุดที่จะเข้าใจได้ คือเข้าใจแบบง่ายๆอ่ะเออใครๆก็ดูได้อย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจนาคไหม คือจะจะยังไงก็คือให้ดูแบบง่ายๆใครๆก็เข้าใจได้อย่างเงี้ยอืมแล้วใบเนี้ยนาคส่งไปนะอ่ะพ่อพ่อแม่ชื่นชอบอะไรมากที่สุดอ่ะ พ่อพ่อแม่ชอบอ่าลาวพัฒนามากที่สุดใช่ไหมอ่านี่พ่อพ่อแม่ก็จวดไปเหมือนที่นาคบอกอ่ะพ่อพ่อแม่ชอบอ่าอะไร พิเศษปกติ วี พี มากใช่ไหมอ่ะพ่อพ่อแม่ก็จวดไปเหมือนที่นาคบอกอ่ะ พ่อพ่อแม่ชอบอันไหนมากที่สุดพ่อพ่อแม่ก็ทำตามเหมือนที่นาคบอก แล้วตัวเลขในตารางล็อกเนี่ยคือมันก็บ่งบอกแล้วว่าเอออันนี้มันหน้านะเธออันนี้มันหลังนะเลขมันมาแบบนี้แบบนี้นะเนี่ย คือแล้วตัวเลขมันจะไปไหนอ่ะพ่อพ่อแม่อืม แล้วหวยลาวนะคะเนี่ยหวยลาวเขากำลังเดิน เขาก็เดินถามว่าเดินดีไหมเขาก็เดินของเขาแหละแต่ทีนี้บางทีบางครั้งน่ะ นาคก็อาจจะเขาเรียกอะไรขึ้นหลักให้พ่อพ่อแม่ไม่ไม่โดนใจไงพ่อพ่อแม่ก็ต้องสา อ่าเขาเรียกอะไรต้องต้องเอาความชื่นชอบของตัวเองอ่ะดูในตารางล็อกด้วยนะคะเนาะก็ตัดสินใจเอานะคะนาคก็ทำแนวร่วม ไปเสริมให้พ่อพ่อแม่คือเป็นทับ ทับหลังอีกรอบนึง <laughs> เพื่อที่เราจะพิชิต คะแนนนั้นๆนะคะวันนั้นๆนะคือออกมาได้ไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมอ่าอย่างเช้านี้เห็นไหม พ่อพ่อแม่เห็นไหมเช้านี้อ่าพ่อพ่อแม่ดู พ่อพ่อแม่ที่ได้ใบนี้ไปแล้วนะคะเช้านี้เห็นไหม อ่าลาว เอ็ก เห็นไหมลาว เอ็ก นี่คือมาทั้งหน้าทั้งหลังนะคะไขว้กันได้เลยนะคะพ่อพ่อแม่เห็นไหมลาว เอ็ก อ่าลาว เอ็ก เนี่ยคือมาทั้งหน้าทั้งหลังไขว้กันได้เลยนะคะพ่อพ่อแม่เห็นไหม หน้าก็มาหลังก็มานะคะคือลาว เอ็ก อะทุกเช้าของเขาเนี่ยคือเขาจะเดินดีมากนะคะอืม คือมันก็อยู่หน้าอยู่หลังของเขาประมาณนี้แหละเออเขาก็ไม่ไปไหนหรอกแต่ทีนี้ว่าถ้าเราอยากรู้นะคะหมายถึงว่า แล้วอ่างวดที่จะออกเนี่ย คืองวดต่อไปเนี่ย คือมันจะต้องอยู่หน้าหรืออยู่หลังพ่อพ่อแม่ก็เอาตามที่นาคพูด พ่อพ่อแม่ตั้งหลักขึ้นมาเลยเด้อใจถอยหลังไปก่อนถอยหลังมาเสร็จแล้วก็เดินหน้ามาแล้วก็มาหยุดอยู่ที่งวดที่จะออกนะคะอืมแล้วพ่อพ่อแม่ก็จะรู้เลยว่าเลขอะมันเดินอยู่ทางไหนอืม เพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้นะคะพ่อพ่อแม่นะคะที่ชื่นชอบตัวเลขอ่ารอบวันนะคะชื่นชอบตัวเลขรอบวันนะคะจะเป็นหุ้นก็ดีเป็นนอยก็ดีเป็นลาวก็ดีเป็นดาวก็ดีนะคะพ่อพ่อแม่เนี่ยอ่าพ่อพ่อแม่สนใจโปรนะคะโปรเดือนกรกฎาก็เหมือนเดิมนะคะพ่อพ่อแม่แต่กลางเดือนนะคะนาคอ่าเริ่มตั้งแต่กลางเดือนเนี่ยคือนาคจะไม่ได้ทำรัฐบาลไทยแยกให้พ่อพ่อแม่แล้วนะเออพ่อพ่อแม่ไม่ต้องโอนคะแนนมานะคะพ่อพ่อแม่ที่จะเอาเอาของรัฐบาลไทยแยกอ่ะอืม เดี๋ยวนาคจะแจ้งไปในไลน์อีกรอบหนึ่งนะคะนาคจะ เอาของรัฐบาลไทยนะคะเข้ามาอยู่ในโปรเดือนทั้งหมดเลยนะคะอืมนาคจะทำทำให้พ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนนะคะ พ่อพ่อแม่ก็พิจารณาดูนะคะตัวเลขก็คือเหมือนที่นาคเคยบอกไปนั่นแหละ เราเอาตัวเลขอันนี้พูดถึงของรัฐบาลไทยก่อนนะ เราเอาตัวเลขหน้าตัวเลขหลังอ่าตัวเลขหน้าก็คืออันนี้นะคะว่าพ่อแม่เห็นไหม หน้าหลังแล้วของรัฐบาลไทยอ่ะมันจะมีหัวท้ายใช่ไหมชุดชายธงหัวท้ายชุดชายธงพ่อพ่อแม่เอาหน้าหลังแล้วก็หัวท้ายชุดชายธงชนกันดู มันชนอะไรคือมันเด่นตรงนั้นแล้วตัวเลขอ่ะมันจะไขว้กันมาได้เลยเห็นไหมงวดที่แล้วเห็นไหมตัวเลขหน้าหลังหน้าเคยพูดไว้ว่าบางทีนะคะตัวเลขชุดเนี้ยหน้าหลังเนี่ยของเขาก็จะไขว้กันออกมาเห็นไหมงวดที่แล้วมันโป๊ะเลยพ่อพ่อแม่เห็นไหมอืม แล้วตัวเลขมันจะไปไหนอ่ะอืม นาคถึงบอกว่าตัวเลขพ่อพ่อแม่ไม่ต้องวิ่งหรอกว่าวิ่งมันก็เหนื่อยเหมือนนาคสมัยแต่ก่อนน่ะวิ่งมากมันก็เหนื่อยมากไง มันก็ไม่ต้องไปวิ่งหรอกคำว่าวิ่งนี่หมายถึงว่าวิ่งหาตัวเลขนะคะว่าพ่อแม่คือตัวเลขไม่ต้องไปวิ่งหามันพอแล้ว เราก็มาดูในใบของนี้ของเราดีกว่า <laughs> ของนาคนะคะมันจะต้องถูกมากกว่าผิดนะคะพ่อพ่อแม่ของนาคจะต้องถูกมากกว่าผิดเพราะฉะนั้นก็คือ อ่าพ่อพ่อแม่นะคะที่อยู่ในโปรเดือนหรือมาเอาโปรเดือนตั้งแต่เมื่อวานนะคะนาคก็ส่งให้ดูแล้วนะคะพ่อพ่อแม่ก็พิจารณาเอานะคะเนาะแล้วพ่อพ่อแม่ที่โตต่อโปรเดือนไว้นะคะเนาะ ก็เดี๋ยว พอสิ้นเดือนเสร็จนะคะนาคก็ อาจะทำเป็นแบบระบบใหม่นะคะก็คือส่งให้พ่อพ่อแม่เหมือนเดิมแหละแต่ของรัฐบาลไทยก็คือนาคก็จะเอามาไว้ในในในแผ่นโปรโปรทั้งหมดเลยนะคะพ่อพ่อแม่วันไหนที่มีธกสวันไหนที่มีออมสินนะคะวันไหนที่มีรัฐบาลนาคก็จะเข้า เข้าชุดล็อกหน้าหลังให้แบบเนี้ยเขาส่งให้พ่อพ่อแม่ดูพ่อพ่อแม่ก็จะได้ดูง่ายไม่ต้องแยกนะคะเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะพ่อพ่อแม่ผู้ที่สนใจนะคะ เบอร์นะคะ เบอร์เบอร์ไลน์นาคนะ ศูนย์หกสอง สามเก้าเจ็ด สามแปดสี่สอง นะคะ ศูนย์หกสอง สามเก้าเจ็ด สามแปดสี่สอง นะคะ เบอร์ไลน์นาคนะ